ต่อไปกับคุณสมัมฤทธิ์แทนทรัพย์ครับกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสมฤทธิ์แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชัยภูมิพลังประชารัฐกระผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงพาณิชย์ขอให้เร่งแก้ปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำในสถานการณ์ปัจจุบันครับท่านประธานครับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมปีนี้ราคามันสำปะหลังได้ลดลงต่อเนื่อง จากราคาประมาณ2บาท70สตางค์ต่อกิโลกรัมเหลือประมาณ2บาทท่วนเนื่องจากเกษตรกรได้ขุดมันสับปะหลังมาขายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศทำให้สินค้าเกินความต้องการของตลาดผมนำเรียนนะครับว่าเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นหลายปีที่ผ่านมาแต่เกษตรกรจะชะลอการขุดครับแต่ปีนี้เกษตรกรไม่ชะลอเพราะว่าเกษตรกรคิด <pus> ว่าพวกเขา จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างราคาจากรัฐบาลในโครงการประกันรายได้แต่ในข้อแท็จริงไม่ใช่ครับเพราะโครงการประกันรายได้ไม่ได้ดูว่าเกษตรกรขายมันในราคาเท่าไหร่แต่จะดูว่าเกษตรกรไปแจ้งการเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนใดซึ่งส่วนใหญ่จะแจ้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปซึ่งกผมคาดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวครับจะมีสินค้าออกสู่ตลาดน้อยมากเพราะเกษตรกรขุดไปแล้ว ทำให้ราคาจะสูงกว่าราคาประกันซึ่งจะเป็นเหตุผลทําให้เกษตรกรไม่ได้รับเงินชดเชยเลยกระผมจึงขอให้กระทรวงพาณิชย์ได้เร่งประชาสัมพันธ์ทําความเข้าใจให้กับเกษตรกรเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากจุดอ่อนของโครงการประกรันรายได้ของรัฐบาลซึ่งเป็นการบิดเบือน,นกลไกตลาดพอสมควรดังนั้นนะครับผมขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งดาเนินการอย่างเร่งด่วนในปัญหานี้และขอฝากให้รัฐบาลนำไปเป็นข้อมูลในการศึกษา เพื่อป้องกันแก้ไขในลําดับต่อไปครับขอรบกขอบคุณครับครับต่อไป